สวัสดีค่ะ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี สิบปีสปชทุกคน พบกับครูเชอรี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วิชาประวัติศาสตร์ของเรา ครูเชอรี่ขอเป็นเงือกน้อยคอยรักนะคะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของอิทธิพลที่มีผลต่อการสร้างสรรค์วัฒนธรรมของชุมชนค่ะอะไรกันนะที่มีส่วนทำให้วัฒนธรรมของแต่ละชุมชนเนี่ยแตกต่างกัน หรือเกิดวัฒนธรรมชุมชนนั้นๆขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะ คำถามชวนคิด นักเรียนคิดว่า ชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยมีการสร้างสรรค์วัฒนธรรมที่เหมือนหรือแตกต่างกันคะ วันนี้เรามีเพื่อนมาด้วยนะ คุณครูพาเพื่อนมาหลายคนเลย นักเรียนจะพอตอบได้ไหมนะ ใครจะตอบได้ก่อนกันนะ ใช่แล้วค่ะ ชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยจะมีการสร้างสรรค์วัฒนธรรมเนี่ยที่แตกต่างกัน แต่แตกต่างกันเพราะว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาได้เรียนรู้กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์วัฒนธรรมของชุมชนมีสองปัจจัยได้แก่ หนึ่ง ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ค่ะ และสอง ปัจจัยทางสังคมนั่นเองค่ะ เรามาเรียนรู้กันด้านปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะ ประเทศไทยเนี่ยมีลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมแก่การเพาะปลูกหรือการทำเกษตรกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นคนในชุมชนต่างๆนะคะ จึงสร้างสรรค์วัฒนธรรม โดยการใช้หลักการดำเนินชีวิตเข้าไปอยู่ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเอ่ออย่างในรูปภาพนะคะ จะเป็นชุมชนที่อยู่ในที่ราบลุ่มหรือว่าที่ราบใกล้แหล่งน้ำนะคะ ก็จะมีอาชีพเกษตรกรรมทำนานะคะ ก็จะเกิดการสร้างสรรค์วัฒนธรรมเกี่ยวกับการทำเครื่องมือเครื่องใช้ การประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้นะคะ ในการทำนานั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในสมัยก่อนเนี่ย เราใช้เอ่อควายในการไถนาใช่ไหมคะ ก็จะมีคันไถนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีคราดนะคะ คราดเนี่ยจะทำให้เอาไว้สำหรับคราดพื้นดินให้เกิดความร่วนซุยนะคะ ก่อนที่จะลงมือเพาะปลูกนะคะ แล้วก็ทำการไถค่ะ รูปนี้นะคะก็จะเป็นการเก็บเกี่ยวข้าวนั่นเองค่ะ ก็คือการเกี่ยวข้าวเนี่ยเขาจะใช้เคียวใช่ไหมคะ ลักษณะของเคียวก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมีไม้หนีบข้าวนะคะ ซึ่งใช้สำหรับหนีบข้าวเพื่อทำการเอ่อตีข้าวให้เมล็ดข้าวเนี่ยออกจากเปลือกนั่นเองค่ะ แต่ในสมัยปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาทางเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นนะคะเอ่อก็เกิดความเอ่อ ความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิตในการประกอบอาชีพมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น มีรถไถนะคะ มีรถดำนา มีรถเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ นอกจากการสร้างสรรค์วัฒนธรรมเกี่ยวกับการประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการทำนาแล้วนะคะ ยังเกิดเป็นประเพณีหรือการละเล่นด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประเพณีไหว้พระแม่โพธิ์ศพ ประเพณีเอ่อเต้นกำรำเคียว หรือว่าประเพณีการลงแขกเกี่ยวข้าวค่ะ ส่วนชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำหรือว่าอยู่ที่ราบชายฝั่งทะเลเนี่ยก็จะมีการประกอบอาชีพทำประมงน้ำจืดและน้ำเค็มนะคะ จึงก่อให้เกิดวัฒนธรรมเกี่ยวกับ การประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการหาปลานั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น จะมีการประดิษฐ์ของที่สามารถใช้จับปลาได้นะคะ เช่น แห ลอบ ซุม หรืออวนลากปลานะคะ ที่ใช้ในการทำประมงน้ำเค็มนั้นก็คือเรือขนาดใหญ่นะคะ หรือจะเป็นเอ่อ ข่ายดักปลาที่นักเรียนเห็นในคลองนะคะ ที่เป็นเอ่อแนวยาวๆขึงไปตามลำคลองแล้วก็เป็นตาข่ายนะคะ เป็นต้นเลยค่ะ ส่วนชุมชนที่อยู่ที่ราบสูงนะคะ คุณครูยกตัวอย่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ หรือว่าภาคอีสานของประเทศไทยเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างแห้งแล้งนะคะ ก็จึงเกิดเป็นการสร้างสรรค์วัฒนธรรมเกี่ยวกับการขอฝนขึ้นมา ก็คือประเพณีขอฝนนะคะ เช่น ประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีแห่นางแมวนะคะ ก็จะทำให้เหมือนว่าฝนตกต้องตามฤดูกาล หรือว่าเป็นการเอ่อเป็นความเชื่อของคนในแถบภาคอีสานนะคะ ว่าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยฝนจะตกลงมาทำให้เขาเนี่ยมีน้ำไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคและก็ทำการเกษตรค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับการละเล่นเต้นกำรำเคียวนะคะ มาให้นักเรียนได้ดูกันด้วยนะคะ นักเรียนก็ลองดูดูนะ นักเรียนอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็ได้นะคะ ว่าจะมีการร้องการเล่นหรือว่าการรำอย่างไรนะคะ แล้วก็เขาถืออะไรกันอยู่ในมือด้วยนะคะ เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ
มาเถิดเอ่ยเอ่ยมา แม่มามาหรือมา แม่มามาเต้นกำยำยาที่ไหนอันนานี่เอ่ย มาเต้นกำยำยาที่ไหนอันนานี่เอ่ย
มาเถิดเนยเอ้ยมา พ่อมามาหรือมา พ่อมาพ่อผมกระจายลายหน้าน่ะหรือพญากามเมย เฮ้ยกามเมยพ่อผมกระจายลายหน้าน่ะหรือพญากามเมย
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนเคยเห็นไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ นักเรียนลองมาดูคลิปวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับประเพณีแห่นางแมวกันนะคะ โดยในปัจจุบันเนี่ย เอ่อ เราไม่ได้นิยมเอาแมวตัวจริงมาแห่นะคะ ก็จะมีการดัดแปลงเป็นตุ๊กตาแมวหรืออะไรจำพวกนี้นะคะ เพื่อมาแห่ให้ เอ่อ เป็นความเชื่อว่าฝนจะตกต้องตามฤดูกาลนั่นเองค่ะ
อ่ะพาไปนะครับที่สุรินทร์คืออย่างที่ผมบอกครับอีสานในช่วงนี้คือมันแล้งจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
น่าเห็นใจนะครับใครที่ทำอาชีพเป็นเกษตรกรคือทำนาเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ต้นข้าวนะพอมันไม่มีน้ำเป็นยังไงมันก็ยืนต้นตาย
มันเหลืองมันแห้งเออ
ใช่
น่าเป็นห่วงจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทีเนี้ยชาวบ้านเขาก็มีพิธีกรรมอย่างที่ทราบกันดีแห่นางแมวขอฝนแต่ที่นี่ที่สุรินทร์เขาแห่นางแมวขอฝนพร้อมกับเสียงดนตรีที่มันขนาดนี้ถามคำเดียวได้ฝนมา ไปดูกันครับ
ปัจจัยทางสังคมนะคะ ในด้านศาสนาและความเชื่อนะคะ คนในชุมชนประเทศไทยเนี่ยจะมีความผูกพันกับศาสนาเป็นอย่างมากเลยนะคะ ศาสนาจึงเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เกิดวัฒนธรรมต่างๆนะคะ เช่น คนในชุมชนที่นับถือพระพุทธศาสนานะคะ วิถีชีวิตของคนในชุมชนเนี่ยก็จะมีการผูกพันเกี่ยวกับศาสนานั่นเองค่ะ จะใช้ศาสนานะคะในการยึดเหนี่ยวจิตใจ มีการสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เช่น สร้างวัดนะคะ มีจิต มีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังที่วิจิตรสวยงามนะคะ และก็รวมถึงมีการ สร้างพระพุทธรูป โบสถ์วิหารอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ รวมถึงความเชื่อทางศาสนาเนี่ยก็จะก่อให้เกิดประเพณีต่างๆด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประเพณีการบวชพระนะคะ ประเพณีการถวายเทียนพรรษา ประเพณีการทอดกฐิน หรืออย่างในรูปภาพนะคะ จะเป็นประเพณีการเทศมหาชาตินั่นเองค่ะ สำหรับชุมชนบางชุมชนหรือว่าในภูมิภาคต่างๆนะคะ ก็อาจจะมีความเชื่อที่หลากหลายกันไปนะคะ แตกต่างกันไปนะคะ ก็เกิด ก็ก่อให้เกิดการสร้างสรรค์วัฒนธรรมที่แตกต่างกันด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประเพณีการลอยกระทง ประเพณีการลอยโคมใช่ไหมคะ หรืออย่างในรูปภาพนะคะ ก็จะเป็นประเพณีการบวชป่านะคะ ซึ่งเป็นการอนุรักษ์ป่าไม้อีกทางหนึ่งนะคะ ของชุมชนภาคเหนือนะคะ พิธีต่างๆ หรือว่าประเพณีต่างๆเนี่ยก่อเกิดจากความเชื่อของคนในชุมชน หรือว่าคนใน คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนนั้นๆนะคะ เพื่อคิดว่าทำแล้วเนี่ยอ่ะอาจจะมีความสุขทำเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนในวันนี้ ถ้านักเรียนฟังไม่ทันตรงไหนเนี่ย หรือว่าอยากดูภาพตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเอ่อย้อนคลิปวิดีโอกลับไปดูซ้ำได้นะคะ หรือเปิดหนังสือควบคู่กับการเรียนนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ และ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้นะคะ กิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่เป็นภาระงานของนักเรียนก็คือ คุณครูถามว่าปัจจัยทางภูมิศาสตร์ และปัจจัยทางสังคม ที่มีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์วัฒนชุมชนเนี่ย มันมีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์วัฒนธรรมในชุมชนอย่างไรนั่นเองค่ะ มีอิทธิพลอย่างไรบ้างนะ ก่อให้เกิดอะไรบ้างนะ เกิดประเพณีที่หลากหลายเลย ยกตัวอย่างเช่นอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่นชุมชนที่อยู่ในที่ราบลุ่มอยู่ใกล้แหล่งน้ำเนี่ยจะประกอบอาชีพอะไร และเขามีความเชื่อว่ายังไง และเขามีการละเล่นหรือขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรบ้าง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นักเรียนก็ไม่ต้องเครียดนะคะ ทำเท่าที่ทำได้นะ และอีกเรื่องที่สำคัญมากก็คือดูแลสุขภาพของนักเรียนให้ดีนะคะ ในตอนนี้นะคะ นักเรียนดูแลตัวเองให้ดี รักษาความสะอาดในร่างกายนะคะ สวมใส่แมสเป็นประจำ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านนะ เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนค่ะ ตั้งใจทำงานนะคะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับการเรียนของสัปดาห์นี้ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจแล้วก็ไม่น่าเบื่อนะคะ คุณครูจะพยายามหา ความรู้ดีๆมาเพิ่มเติมแล้วก็สอดแทรกให้นักเรียนตลอดนะคะ นักเรียนอยู่บ้านก็ดูแลตัวเองดีๆ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ วันนี้คุณครูและก็เพื่อนนักเรียนคนอื่นเนี่ยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Wow.